สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผม Icefight Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมกำลังเข้ามาในถ้ำแห่งหนึ่งครับผม ซึ่งผมได้มาตายที่นี่ ผมโดน creeper ระเบิดที่นี่ครับผม ซึ่งผมก็ต้องมาเก็บของ ซึ่งผมจำทางไม่ได้ว่าทางไหน ทางนี้อย่างนี้เออ ให้ของอยู่ ของ ทานนะทาน ทิ้ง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 เก้า ที่ขุดอะ ที่ขุด pickaxe ที่ไหน จังหวะนี้กูต้องการ pickaxe นะเว้ย pickaxe หาย จะบอกว่าโดนระเบิดไปแล้วอะ เห็นปะ อันนี้ไงโอ้ย เกือบเสียใจเลย เราต้องรีบกลับบ้านละ บ้านกลับบ้าน อุ้ยเจอทอง เดี๋ยวขึ้นมาก่อนทุกคน เดี๋ยวไปทางไหนวะ ทางนั้น อ๋อผมจำทางได้ทางนี้นะ พอทำได้อยู่บ้างมันหาตรงนั้น อ่านี่ไงเจอแล้ว โอ้ย เก็บกลับบ้านเลย รีบกลับบ้านเลย โอ้ย โอเคได้เตาเผามาแล้ว ผมลงไปขุดเหมืองเพื่อที่จะเอาเตาเผานะผม เพราะว่าที่บ้านผมมันไม่มีเตาเผาไงแล้วเดี๋ยวตอนนี้ ผมก็กำลังจะตายแล้วด้วย โอ้ย โอ้ยแถวนี้มีขนแกะไหมเนี่ย ผมขอ craft pickaxe หินก่อน pickaxe หิน อีกอันนึงก็เอา ที่ขุดหินมาโอเค โอเค ตอนนี้เรามี pickaxe หิน เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเห็นซอมบี้นะ อันนี้อุ้ยยังมีแปลมาพอดีเลย ทำให้หมดเลยแล้วกันนะ ติดไฟติดไฟติดไฟ ติดไฟหน่อยติดไฟหน่อยฮะมันมืดเกินนะ ต้องติดไฟฮะ ก็ต้องเอาข้างบนให้สูงขึ้นเดี๋ยวก็มา ปรับแต่งข้างหลังแล้วกันเนาะ ข้าวเดี๋ยวกินเนื้อซอมบี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ก็หิวไม่ไหว ถ้าผมเผลอพูดคำหยาบมาก็ขออภัยด้วย เพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยคนชอบพูดคำหยาบ <coughs> แต่บางทีผมอาจจะตกใจไงแล้วก็ปุ๊บพูดออกมาก็ได้ก็ มีโอกาสสูง โอ้ย ที่การตัด ตัดตัดตัด ตัดต่อไปครับผมตัดต่อไปตัดไปเรื่อยๆครับผม ตัดมา เย้สวย เยี่ยม ใกล้เช้าแล้วอีกนิดเดียวเอง ผมไม่อยากให้มันเช้าเลย ผมคือแวมไพร์ เพราะมันจะได้ยิน คำนี้บ่อย อะไรนะ กูคือแบทแมนอย่างนี้ใช่ไหม เจ็ดนาทีแล้วเจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวเรา ต้องทำหลังคาเสร็จ ให้ได้ชุบ คาเป็นแบบนี้เออ เออ ชึบ เอ้ย อะไรเนี่ยไม่กดไม่โดน โอ้วัด พอจะกดโดน ว้า ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว อืม โอ้โห ตายแล้ว พวกแก ฉันขอข้าวมาหน่อยนะ อ้าวมันพยักหน้าผมแต่ว่าไม่เอาข้าวเอาข้าวด้วย เย้ได้เนื้อกับได้ขนแกะมาเยี่ยมเยี่ยม ขอเนื้อก่อน โอเคเลย โอเคค่ะ โอ้โห โอ้ what oh what the what the fuck เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย สูตรโปรขั้นสุดยอด เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชีวิตรอดไม่ใช่เหรอ อันนี้ผมแค่บินนะผมบิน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 ไปหาบ้าน เพราะตอนนี้มันมืดไง ฝนตกเยอะ มันมันอาจจะหาหาบ้านไม่ค่อยเจอ อ๋อ อ๋อ อ๋อเดินไปหาทาง เฮ้ย บ้านหายชิบหายแล้ว ผมขอฆ่าตัวตาย อีกรอบหนึ่งขอสูงสูง สูงสูง ผมว่า เอาเดี๋ยว สแลช ว่าผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ว่ามันบ้าบ้างไป จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ว่า มาไม่เจอ จบคลิปเลยอีกแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยน่าเบื่อมากเลย
ผมเลือกนมเมจิโกแอดวานซ์มีแคลเซียมสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมโปรตีนสู งสองเท่า ใหม่ เติมประโยชน์ดีๆทุกวันเพื่อร่างกายของคุณ
ผมไปละโอ้ย ไม่ไหวว่ะโอ้ย ตลอดเลยโล
มีโปรตีนจากนมแพะหอมอร่อย คุณค่าดีๆที่แม่เลือก
นี่มา นี่มา โอ้ย เอาม้ามา ม้าอยู่ไหน ม้า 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 อ๋อ นี่ไง หาตั้งนาน แล้วก็ อ่า ผมจะสร้างบ้านผมเอง ไม่ไหวแล้ว จังหวะนี้ไม่เอาชีวิตรอดแล้ว โอ้ย เอาไป ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไม่ไหว